อื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับแก่ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในการที่ให้เกียรติมา พิธีนะครับ ของคุณวินัยไกรบุตรนะครับแล้วก็ ในฐานะตัวแทนของครอบครัว นะครับ ก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับวันนี้เรามา ร่วมส่งพี่เมฆกันนะครับเป็นครั้งสุดท้าย นะครับ ก็ ผมก็จะทำหน้าที่อ่านประวัติผู้วายชนนะฮะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง นะครับให้ทุกท่านได้รับทราบ พี่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอัศนัยไกรบุตร นะครับ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่บ้านเกาะไทรหมู่เก้า ตำบลปะกาไสอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ เป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมด ห้า คนนะครับ บิดาชื่อนายราหิมไกรบุตร มารดาชื่อนางห้ามะหมดจดนะครับ พี่เมฆนั้น มีชื่อเล่นว่าเหมนะครับคนในครอบครัวก็จะเรียกว่าบังเหม นะฮะ ไปโรงเรียนก็มีชื่อว่าไน นะครับก็มาจากคำว่าวินัย นะครับเพื่อนๆที่โรงเรียนก็จะเรียกเขาว่าไน นะครับพอมาอยู่กรุงเทพนะครับ เขาก็อยากมีชื่อเล่นใหม่ นะครับ ก็ ตั้งชื่อตัวเองว่าเมฆนะครับเราก็จะรู้จักเขาในชื่อของเมฆวินัย นะครับ ประวัติการศึกษานะครับก็จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนอำมาตย์พาณิชย์พาณิชยานุกูล ระดับปวส ที่วิทยาลัยเทคนิคจังหวัดกระบี่ นะครับ แล้วก็หลังจากที่ เข้าวงการนะครับแล้วก็เป็นนักแสดงก็มาศึกษาต่อ ระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ พี่เมฆเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ถ้าใครจำได้ ก็จะเริ่มต้นจากการเป็นนายแบบถ่ายโฆษณา ถ่ายนิตยสารนะครับ แล้วก็มามีผลงานสร้างชื่อที่เป็นลักษณะเป็นวิดีโอนะครับก็จะเป็น มิวสิกวิดีโอ เพลงยอมของวงหินเหล็กไฟ ถ้าใครจำได้นะ พรุ่งนี้คอนเสิร์ตพี่โป่งมาด้วยนะ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับถ้าว่างนะครับ มิวสิกวิดีโอเพลงนั้นก็ได้เปลี่ยนชีวิตพี่เมฆพอสมควรนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็ได้มีโอกาส มีชื่อเสียงรู้จักในวงกว้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เป็นเล่นละคร เรื่องแรกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นของพี่ไก่วรายุทธนะ พี่ไก่ก็น่าจะอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ย พวกเราที่เป็นเพื่อนกันก็จะ นะฮะจำได้ว่าพี่เมฆเหมือนเล่นละครกับพี่ไก่เป็นเรื่องแรก ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเรื่องปราสาทมืด เล่นกับคุณหนุ่มกรรชัยนะครับ หลังจากนั้นพี่เมฆก็ เอ่อเล่นละครเรื่อยมานะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาก็มีความกังวลมาก เพราะว่าเขาเป็นคนใต้นะครับ เวลาพูดกลางเนี่ยเขาก็จะกังวลว่าเขาจะพูดไม่ชัด มีคนล้อว่าเขาแบบพูดเหมือนทองแดงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความกังวลมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เขา อ่าท่องบทละครเนี่ยจำได้ว่าเขาจะโอ้โหท่องอ่านออกมาเป็นเสียงเลยนะฮะ ในฐานะคนใกล้ชิดก็เล่าให้ฟังเป็นเกร็ดนะครับ อ่านออกมาเป็นเสียงเลยพูดออกมาเป็นเสียงเลยเพื่อที่จะฝึกให้ตัวเองพูดชัดนะครับ ไม่มีสำเนียงใต้นะครับเขาจะตั้งใจมากนะครับ กับละครทุกๆเรื่อง ภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงผลงานที่สร้างที่ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับพี่เมฆเป็นอย่างมากก็คือภาพยนตร์เรื่องนางนาคนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนางนาคเนี่ย เอ่อ น่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ตอนนั้นเนี่ยพี่เมฆก็เป็นดารามาพอสมควรละ เล่นภาพยนตร์เป็นพระเอกมาหลายเรื่อง เล่นละครมาหลายเรื่อง ก็ถือว่าเป็นนักแสดงคนหนึ่ง แต่โอกาสในการเล่น หนังเรื่องนางนาคเนี่ยมันก็เปลี่ยนชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จากนักแสดง ที่มีชื่อเสียงธรรมดานะครับ กลายเป็นนักแสดงที่ได้สร้างตำนาน สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการภาพยนตร์ไทยในตอนนั้น ผมจำได้ว่าผมมีโอกาสไปดูรอบปฐมฤกษ์กับพี่เมฆนะ แล้วก็ ผมยังพูดเล่นๆกับเขาเลยบอกว่าโอ้โห หนังเรื่องนี้สนุกมาก ผมว่าคือ ผมว่ามีโอกาสได้ถึงสองร้อยล้าน เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะในยุคนั้นเนี่ย สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองเนี่ยก็ยัง ร้อยล้านเลย ซึ่งดังมาก ดังที่สุดนะครับ แล้ว แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่า เอ่อ ภาพยนตร์เรื่องนางนาคก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการภาพยนตร์ไทย และตัวพี่เมฆเองเนี่ยก็ได้รับฉายาที่ติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้ ทุกคนก็เรียกเขาว่าพระเอกร้อยล้านตั้งแต่นั้นมานะครับ แล้วก็เป็นฉายาเลย ว่าเป็นพระเอกหน้าไทย พระเอกร้อยล้าน เมฆวินัยไกรบุตร แต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเขาเกือบจะไม่ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องนั้น ภาพยนตร์เรื่องนางนาค เพราะว่า เอ่อ ไม่รู้เล่าได้หรือเปล่า มัน แต่เล่าเถอะนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีนักแสดงที่แคสติ้งกันหลายคน แต่ว่าสุดท้ายเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยก็มีการเลือกกัน เหลือสองคนนะครับ กับนักแสดงอีกท่านหนึ่ง นะครับ ปรากฏว่าจริงๆอ่ะ ช้อยส์แรกเนี่ยเขาเลือกอีกคนไปแล้ว แล้วก็มีการถ่ายทำไปแล้วด้วยนะฮะหลายฉาก แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย ตัวพี่เมฆเองก็ไม่รู้ ตัวพี่เมฆเองก็ไม่รู้ เขาก็ เขาก็ แบบมีความกังวลเพราะเขาอยากเล่นเรื่องนี้มาก เขาก็ตั้งใจแคสติ้งเต็มที่ แล้วเขาก็เลยไปปรึกษากับทีมงานนะฮะ พี่คนหนึ่งในเรื่อง เขาบอกว่าผมได้หรือเปล่า ผมได้หรือเปล่าพี่ พี่ท่านนั้นก็บอกว่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอางี้แล้วกันเมฆมาทำบุญไปทำบุญกันดีกว่า เขาก็ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง นะครับ ผมบอกผมผมจะทำบุญได้ยังไงอ่ะผมเป็นศาสนาอิสลามนะผมทำไม่เป็น ช่วยพาผมไปทำหน่อย พี่คนนั้นก็พาเขามาทำบุญ พามาทำบุญ เสร็จพอทำบุญถวายสังฆทานเสร็จอธิษฐานเสร็จขอพรแบบชาวพุทธนะ เชื่อไหมว่าหลังจากนั้นสองวัน หนังถ่ายไปแล้วนะ ประมาณเจ็ดซีน เขาก็กลับมาตามพี่เมฆไปเล่นเป็น พี่มาก เพราะเนื่องจากว่านักแสดงท่านนั้นใหม่กว่าพี่เมฆมาก แล้วอาจจะ ไม่เหมาะกับบทพี่มากเท่าไหร่ ก็มีการเปลี่ยนตัว แล้ววัดที่เขามา ไหว้พระขอพรในครั้งนั้นนะ คือวัดนี้เนี่ย สิริพงษ์ธรรมนิมิตร ไม่รู้ว่าพี่เมฆจะรู้หรือเปล่านะ ว่า เขา เขาก็มา มา มาเรียกว่ามาล่ำลาเพื่อนสุดท้ายที่นี่เหมือนกัน ก็เป็นเรื่องแปลก นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็โด่งดังมีชื่อเสียงเรื่อยมานะครับ ชีวิตสมรสครับ ชีวิตสมรสของพี่เมฆเนี่ยสมรสกับ น้องเอ๋นะครับ หรือว่า คุณอรชัญญาไกรบุตร มีบุตรธิดาด้วยกันสามคนครับ ก็คือเด็กชายพงพลไกรบุตร หรือว่าน้องมาร์ค นะครับ น้องมาร์คชอบร้องเพลงนะครับ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ แล้วก็ พี่ๆเพื่อนพี่น้องศิลปินนะฮะที่อยู่ที่นี่ นะครับ คนที่สองชื่อเด็กหญิงปานกัญญาไกรบุตรนะครับ หรือว่า น้องแหม่มนะครับ น้องแหม่มนี่ชอบร้องเพลงมากนะก็มีเลือดศิลปินเต็มตัวเหมือนกันสองคน คนที่สามคนเล็กเลยนะครับสองขวบกว่าก็เป็นเด็กหญิงสุธัญญาสุชัญญาไกรบุตร หรือว่าน้องเมิร์สนะครับ อุปนิสัยของพี่เมฆก็เป็นคนจิตใจดีครับ รักครอบครัวกตัญญูต่อบุพการีและผู้มีพระคุณ เป็นคนที่มีวินัยมากๆนะครับ เป็นคนที่รักเพื่อน ดูแลพี่น้องเป็นอย่างดี พูดตรงไปตรงมานะครับ เป็นคนที่เรียกว่า คำไหนคำนั้นนะครับ เขาเป็นคนซื่อๆครับ เป็นคนตรงๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ดูง่ายมากนะครับ ว่าเวลาไหน อารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเป็นคนที่ อารมณ์เขาจะเปิดเผยเป็นคนเปิดเผยนะครับเป็นคนมีน้ำใจกับทุกคน ที่สำคัญที่สุดเขาก็เป็นคนดีนะครับ ทางด้าน สุขภาพนะครับพี่เมฆก็เป็นคนที่รักการออกกำลังกายมากก็เป็นที่รู้กันนะครับภาพลักษณ์ที่เราพบเจอเห็นเขาก็เป็นคนที่มีรูปร่างแข็งแรงนะครับกำยำแล้วก็ ออกกำลังกายชอบออกกำลังกายมากเป็นคนที่มี passion มีความมุ่งมั่นในการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะโอ้โหมุ่งมั่นมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะครับจะสังเกตได้ว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นมาก สมัยที่เขาเล่นหนังเรื่องนางนาคเนี่ยเขา เขาอยากตัวดำมากขึ้น เพื่อให้ดูเป็นชาวนาจริงๆนะครับ เขาถึงกับลงทุนตากแดดเลยนะผมจำได้ว่าจริงๆเขาเป็นคนกลัวแดดมากก่อนหน้านั้นเพราะว่าเขาเป็นคนผิวคล้ำอยู่แล้ว เขาจะไม่ชอบให้ใครเรียกเขาว่าไอ้ดำนะ แล้วเขาก็จะแบบกลัวแดดมากไม่ออกแดดแต่ภาพยนตร์เรื่องนั้นนะมันจำเป็นที่จะต้องใช้คนที่ คนเมื่อร้อยกว่าปีก่อนมันต้องตรำทำนาตากแดดเขาไปนอนตากแดด <laughs> คือเหมือนเหมือนฝรั่งอาบแดดอะนะเพื่อเพื่อให้ตัวเองดำไม่ว่าจะเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โหจริงจังมาก เล่นกีฬาวิ่งนะครับก็จะต้องวิ่งมาราธอน นะครับสี่สิบกว่ากิโลนะครับ ตีสามนี่มาหน้าบ้านผมแล้ว <laughs> นุ่ม ออกไปวิ่ง <laughs> มารับอ่ะ ผมบอกว่าพี่เมฆ ผมยังนอนอยู่เลยไม่เป็นไรเขาก็วอร์มวิ่งหน้าบ้านผมอะ วิ่งไปวิ่งมามาตีสี่กว่าผมตื่น ก็พาผมไปวิ่งขับรถพาผมไปฉะเชิงเทราไป เมืองกาญไปไหนต่อไหนเพื่อไปวิ่ง โอ้โหแบบสุดยอดแล้วจริงจังมาก ผมจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาพยายามจะพาผมวิ่งมาราธอนให้ได้คือสี่สิบกิโลคือผมวิ่งได้แล้วยี่สิบเอ็ดกิโล ยี่สิบกว่าโลวิ่งได้แล้วแต่สี่สิบเนี่ยมันโอ้โหมันมันเยอะ แกก็ ชวนผมมาซ้อมที่หน้าบ้านนะที่บ้านที่แกอยู่ทุกวันนี้นะโอ้โหวิ่งรอบหมู่บ้านนึกดูวิ่งกี่รอบถึงจะได้สามสิบกิโล <laughs> วิ่ง วิ่งกันแต่บ่ายยันมืด จริงจังมาก แล้วเขาก็เป็นคนที่ทุ่มเทกับไม่ว่าทำอะไรจะทำจริง นะฮะ เล่นกีฬาแบดนะก็เล่นจริงๆนะ เอาจริงเอาจังไปทุกเรื่องนะนั่นคือนิสัยเขา นะครับ แต่ก็ไม่น่าเชื่อครับก็มีเรื่องที่ ทำให้พวกเราตกใจก็คือ ด้วยความที่เขาแข็งแรงนะเขาอยู่ในวันที่เขาแข็งแรงที่สุดนะ เราก็ไปถ่ายละครที่เมืองกาญจำได้เลยแล้วเขาก็ เริ่มมีอาการของตุ่มน้ำพองก็คือมีอาการคัน คันที่มือคันอะไรเงี้ยแล้วคันไม่หยุดเลย แล้วก็ไปหาหมอ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีอาการของตุ่มน้ำพองแล้วก็ ขึ้นเต็มตัว ขึ้นเป็นตุ่มใหญ่มาก น่ากลัวมากนะ เขาถ่ายรูปไว้ เขาก็ไม่บอกใครเลย ผมก็ไม่รู้เลย รู้แค่ว่าเขาไม่สบายอยู่โรงพยาบาล พอถามอีกทีผ่านไป สองสาม อาทิตย์ เอ๊ะ ไม่สบายอยู่โรงพยาบาลอีก อ๋อ เออ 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 เอ๊ะ ชักยังไง ก็เริ่มผิดปกติ ก็กลายเป็นว่ามารู้ทีหลังว่า โอ้ เป็นหนักเลย เป็นโรคตุ่มน้ำพองนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่อยากบอกใคร ไม่อยากกวนใคร แล้วหลังจากนั้นก็มีอาการที่เรียกว่าป่วยหนักเรื่อยมา มันเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เข้ารับการรักษาเรื่อยมานะครับ อย่างที่ทุกคนทราบ แต่อาการก็ดูเหมือนจะไม่หายสักทีนะ ขึ้นขึ้นลงลง เป็นมาก เอาดี เกือบหาย กลับไปเป็นอีกแล้วนะครับ เกือบหาย กลับไปเป็นอีกแล้วนะ ก็พยายามกันทุกวิถีทางนะครับ ผ่านเวลาไปเนี่ย ผมว่าประมาณ ห้า ปี ประมาณ ห้า ปี ที่พี่เมฆต้องทนทุกข์ทรมานนะครับ กับโรคตุ่มน้ำพอง ซึ่งเป็นโรคแขนงหนึ่งของทางโรคภูมิแพ้นะครับ ซึ่งพวกเราก็เป็นกำลังใจให้เขามาตลอดนะครับ จวบจนวาระสุดท้ายนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบเก้า นะครับ พี่เมฆก็จากไปอย่างสงบนะครับ แล้วก็วันนี้ก็พวกเราก็จะมาส่งพี่เมฆเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ จดจำเรื่องราวดีๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่พี่เมฆได้ทำเอาไว้นะครับ ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณครอบครัวนะครับ เพื่อนทุกคนที่รักพี่เมฆนะครับ พี่น้องในวงการบันเทิง และอีกมากมายนะฮะ พี่น้องสื่อมวลชนนะฮะ ทุกคนพี่เมฆ เอ่อ ถ้าได้ยินอยู่หรือว่าถ้าเขาอยู่ในนี้เขาก็คงดีใจนะครับ ที่ได้เห็นว่ามีคนรักเขามากมายนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวเขา รวมทั้งลูกๆของเขานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวเราก็คงมาส่งพี่เมฆพร้อมๆกันนะครับ เป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณหนุ่มศักดิ์สิทธิ์นะครับท่าน <laughs> ดาวสีคงกระพันแสงสุริยะอาจจะพี่น้องนักข่าวครับก็ลงไปตั้งกล้องข้างล่างได้เลยครับผมจะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีแล้วนะครับ